สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ช่องส่องเลขนะคะ ก็จะมาให้แนวทางรัฐบาลงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะ 16 พฤษภาคม 2564 แนวทางที่เราจะให้เนี่ย จะเป็นเลขบน 2 ตัวบนนะคะที่จะให้ตรงๆไม่ต้องกลับเลย จะมีทั้งหมด 35 ตัว ซึ่ง แล้วแต่ วิจารณญาณนะคะ แล้วแต่คนชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นนะคะ หรือจะเล่นทุกตัว ถ้าเล่นทุกตัวก็จะแนะนำให้ไปเล่นในเว็บก็จะ ค่อนข้างที่จ่ายราคาเลทสูงอยู่นะคะ รัฐบาลที่ช่องเราจะส่งให้นะคะ จะลงให้ในตอนนี้ก็มี 10 13 16 17 19 23 26 28 29 50 51 53 56 59 60 61 68 69 70 71 73 77 78 79 80 83 86 87 88 89 91 96 97 98 และ 99 นี่คือการคำนวณนะคะ เราคำนวณด้วยโปรแกรม ซึ่งมาทุกงวดนะคะ บนตรงๆไม่ต้องกลับ นะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะทั้งหมด 35 ตัว 10 20 30 31 32 33 34 35 ตัว ทั้งหมด 35 ตัว บน 35 ตัวบนเนี้ยออกตัวหนึ่งแน่นอน งวดที่แล้วนะคะ เราให้ 72 ก็เข้าบนนะคะ เข้ามาแล้ว 10 งวดติดโดยการคิดคำนวณด้วยโปรแกรม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ไว้นะคะเราจะมาลงใกล้ๆหวยออกกันนะคะเราจะเน้นที่หวยรัฐบาลนะคะเราจะให้แต่บนเพราะว่าเราคิดคำนวณนะคะแค่บนนะคะเพราะว่าถ้า ลดล่างด้วยอะไรเงี้ยมันจะเยอะไปเพราะฉะนั้นเราจะเน้นแค่2ตัวบน รัฐบาลนะคะ ที่จะเน้นให้นะคะก็จะมี19 29 59 69 79 89นะคะ6ตัวนี้คือ6ตัวเน้น นะคะในชุดนี้มี19 29 59 79และ89นะคะ ให้6ตัว ที่เน้นนะคะคือตัวที่วง19 29 59 69 79และ89นะคะนี่คือแนวทางรัฐบาลงวดวันที่16พฤษภาคม2564นะคะฝากไว้เป็นแนวทางนะคะแล้วก็กดติดตามที่ช่อง YouTube นะคะชื่อช่องส่องเลขนะคะเราจะมาใกล้ๆวันหวยออกนะคะ ให้ทุกคนนะคะนำไปเสี่ยงโชคนะคะซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะคะเผื่อถูก3ตัวขึ้นมานะคะหรือถูกรางวัลที่1นะคะหรือ2ตัวนะคะแล้วแต่ชอบนะคะมีเลขในใจ อยู่ในใจของท่าน เลขใดบ้างนะคะก็เน้น ตัวนั้นไปเลยนะคะแต่เราที่เน้นให้คือ19 29 59 89และ79ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องส่องเลขของเรานะคะ แล้วจะพบกันในคลิปหน้านะคะว่าเราจะให้แนวทางเลขใด งวดนี้ ขอให้ทุกคน ร่ำรวยนะคะสุขภาพแข็งแรงและมีโชคกันในงวดวันที่16พฤษภาคม2564นะคะขอบคุณค่ะ